ฉันก็บอกไปรับที่ไหนล่ะเมื่อก่อนเขาไปรับกันที่สุโขทัย ฉันก็ไปรับมาแล้วฉันก็มาปฏิบัติ แล้วไปโยเลให้ สมาชิกบ้านใกล้ๆกันก็ดีทุกคน เขาก็ดีหมด แต่ให้มารับพระเขาไม่ยอมมา แล้วมีวันหนึ่ง พี่สะใภ้ เขาปวดท้องเขาบอกเขาปวดท้องนอนอยู่โรงพยาบาลหนองฉางหนองฉางส่งอุทัย อุทัยส่งกลับหนองฉาง สองเที่ยวเลยทีนี้ก็ น้องสาวก็โทรให้ฉันไปบอกแกอยู่บ้านป่ะเนี่ยพนม พี่ไม่รู้เป็นไรปวดท้องมากเลย ฉันก็ไปโยเลให้เขา ไปโยเลเขา สองครึ่งชั่วโมง แล้วก็ทีนี้ก็ถามเขาบอกว่าดีไหมพี่เขาบอกว่าดี ดี เขาเป็นนี่นะมือไม้เขาเนี่ยหงิกมาเลยตัวเขาแข็งมาแล้วอะ เป็นฉันก็โยเลให้เขาแล้วก็ตอนนี้พอกินข้าวเที่ยงแล้วก็ถามพี่ฉันขอโทษนะ พี่มีโรคแท้งไหมว่าอาการนี่มันไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บหรอกถ้าโรคภัยไข้เจ็บหมอต้อง ตรวจพบ พี่เขาก็บอกว่ามีเอามีอย่างนั้นก็พี่ต้อง อธิษฐานเอานะรับ แสงทิพย์กับพระว่าพระมีจริงฉันก็พูดออกไปอย่างนั้นเขาก็จ้าจ้าพี่จะรับว่า แล้วทีนี้ก็โยเลพอเย็นแล้ว5 โมงแล้วฉันก็จะกลับบ้านเขาไม่ให้กลับเขาบอกโยเลให้พี่อยู่พี่ก็จะคืนนึงเดี๋ยวพี่ให้500เลยบอกพี่ บาทเดียวฉันยังรับไม่ได้เลยเพราะว่ารับพระให้มาช่วยเหลือคนที่มีทุกข์ว่างั้น อำนาจของโยเลนะว่างั้น พี่ยังเอาอย่างนี้ละกันถ้าพี่หายนะ พี่ไปรับพระมาช่วยเหลือชาวโลกอย่างฉันเนี่ยพี่ได้ไหมล่ะพี่รับปากไหมล่ะพี่รับปากกับพระนะไม่ใช่รับปากกับฉันว่า ได้เขาก็ว่า อ้าวพอล่วงเช้าอยู่มาได้วันหมอสั่งกลับบ้านเลยกลับบ้านเขาก็ให้ฉันไปบ้านเขาอีกไปอยู่กับเขามาอีกคืนก็วันนี่พอไปโยเลให้เขา เขาก็เดินได้เก็บแตงเก็บอะไรได้เลย นะโยเลเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ แล้วอยู่มา ก็มาไหว้พระมาไหว้พระ มาเรื่อยเลยอุ้ยอนงดี พี่มาไหว้พระแล้วดีใจคอดี พี่ทำถั่วทำแตงพี่ก็ขายดี นั่นเนี่ยพยายามมาเถอะพี่มาหนักขึ้นหนักขึ้น ลูกไม่ให้มาซะแล้วสามีไม่ให้มาซะแล้ว หายเงียบไปเลยอายุมาสักพักเดี๋ยวโทรมาเยอะ บอกว่า อิทิศเองก็ป่วยมากเลยนะเนี่ยเองมาโยเลให้หน่อยที่อยู่โรงพยาบาลหนองมะมงเนี่ย เอาฉันก็ไปโยเล ไปโยเลแล้วนี่ฉันก็น้องสาวเขาก็บอกทิศถ้าแกหายเนี่ยแกไปรับพระไหมเนี่ยไป ว่างั้นไป จริงนะอย่าโกหกพระนะว่างั้น ไม่โกหกอ่ะ ฉันก็เอาพี่เลี้ยงไปด้วย อาจารย์ จะได้คนรับพระนะว่างั้นไปช่วยโยเลเหรออาจารย์จำรูนก็ไปด้วยเลยไปที่บ้านเขาพอออกมาจากโรงพยาบาลแล้วไป พออาจารย์ไป ลงรถเดินเข้ามาเท่านั้นเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องมาโยเลไม่เอาไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอา โอ้ไม่เป็นไรไม่บังคับเราทิศไม่รับก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ว่าอะไรแล้วว่างั้น แล้วอยู่มา สักพักนึงเนี่ยไวๆเนี่ยนะ ที่ฝนตกไม่หยุดอ่ะ ต้นไม้โค่นทับบ้านเลยเชื่อไหม ทับบ้านและทับคนและลูกคนที่ต่อต้านเนี่ยนะไม่ให้พ่อให้แม่มาเนี่ย ขับรถมาจากพะเยา กิ่งไม้ก็ฟาดรถอีกเสียหายไปอีกเยอะเลย แล้วตอนนี้มันโทรให้ฉันไปฉันก็ถามพี่เลี้ยงบอก ไปไหมเนี่ยว่าตอนนี้เขาเกิดอุบัติเหตุเยอะเลย อาจารย์บอกปล่อยให้มันเดี้ยงสักพักก่อน แล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่ไปเลยนะเนี่ย ยังไม่ได้ไปดูเลยเนี่ย ค่ะ ก็ขอให้ได้ไปเยี่ยมให้เขาได้มาไหว้พระปกติเนาะช่วยกันอธิษฐาน นางเฉลยติยศรีกับนายชูชีพติยศรี แล้ว หลังมาจากนั้น ฉันกลับจากไหว้พระที่สระบุรีวันอาทิตย์แล้วฉันก็กลับไปบ้านก็ประมาณทุ่มนึงเนี่ยเสียงโทรศัพท์ดัง โทรศัพท์ดังก็นึกว่านันพัฒน์โทรหาเขาเคยโทรหา ทุกวัน ก็รับโทรศัพท์ที่แท้เป็นลูกชายเป็นนิคม แม่ไปดูพ่อหน่อยดิพ่อรถคว่ำอยู่โรงพยาบาลน่ะ หมอเขารอญาติ ฉันก็จ้างรถมอเตอร์ไซค์ไปเลย ไปก็ความตกตะลึง ไม่ได้อยู่กันมาต้อง 20-30 ปีแล้วเนาะ หมอเขาก็ถือแปลมาเนี่ยเป็นไรกับคนป่วย เป็นไรกับคนป่วย ฉันก็อึกก็อัก ป้าหนูถามป้าว่าป้าจะรักษาไหมเนี่ยป้าเป็นไรกับคนป่วย เป็นภรรยาค่ะ โอ้แค่นี้ก็จบแล้วป้าว่างั้น ลุงเป็นเยอะอันเนี้ยว่างั้นถึงก็จะเสียชีวิตนะ เดี๋ยวนอนโรงพยาบาลวันนี้อีกคืนนึง ถ้าเขาหายใจไม่ออกนะป้าต้องไปเรียกพยาบาลมาเลยนะ เพราะว่าปอดเขาฉีกอะถ้าหายใจไม่ได้ ต้องเจาะตรงข้างนี่แล้วก็ หมอเอ็กซเรย์เนี่ยตรงนี้เนี่ยกระดูกมันหัก แล้วก็แผลนี่ก็เต็มตัว ฉันก็ค่ะรักษาหมอก็หนูก็ฉันก็ให้หมอรักษาเดี๋ยวลูกเขามาจากกรุงเทพก็ว่างั้น ก็โทรให้สุภาวดีมาหลานชายมาณัฐวันไอ้ณ ธนนันท์ภูมิสา ก็มาก็พอนอนเตียงเสร็จหมอให้น้ำเกลือให้ยาฆ่าเชื้อเสร็จ มา อย่ามัวเลยเดี๋ยวลำบากนะพวกเองนะ มาช่วยกันโยเลมา ก็นั่งโยเลกัน3 คน ลูกคนหลานคนโยเลกัน3 คนเลยฉันก็ตายคืนนี้คงจะปวด ไม่ได้หลับในนอนเนี่ยอะไรเนี่ย ฉันก็โยเลกันโอ้โหโยเลจนหลานบอกยาย หนูไม่ไหวแล้วหนูขอไปกินข้าวก่อนได้ไหมได้ พอ3 ทุ่มสุภาวดีก็บอกแม่หนูง่วงนอนเอาง่วงนอนก็ไปนอนฉันก็โยเลให้เขาอยู่เนี่ย จนหมอมาตรวจว่า ป้านั่งทำอะไร โยเลค่ะ บอกกับหมออย่างนี้นะ แล้วทีนี้เขาบอกว่าพอเช้าขึ้นเขาก็เอาไปเอ็กซเรย์ ป้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องส่งอุทัยเลยนะลุงเนี่ย อาการหนักมากเลย ว่าได้ฉันก็ว่า ก็ส่งไปอุทัยฉันก็นั่งโยเลไป อธิษฐานพระเนาะขออย่างนั้นอย่างนี้อะไรเรียกพระเมชุตมะตั้งแต่หนองฉางถึงอุทัยอาจารย์ใหญ่อาจารย์ผู้หญิงอาจารย์สุนันทาพงไพโรจน์ แล้วขอลดหนี้บาปด้วยนะอย่าให้ลูกมันลำบากเลยลูกต้องไปทำมาหากินว่างั้นไม่จำให้มาเฝ้ากันเลย ไปโรงพยาบาลอุทัยเชื่อไหม หมอเอาไปเข้าสแกนสมอง คิดว่าต้องผ่าใส่เหล็กไง หมอให้กลับ แล้วไปเอ็กซเรย์อีกแล้วลูกชายเขาอะหมอให้กลับนะร้องไห้แม่พ่อต้องตายแน่ละหมอไม่ยอมรักษาเนี่ย ไม่ตายก็อำนาจพระนะโยเลเนี่ยก็แม่โยเลหมดวันหมดคืนเนี่ยมันจะมาตายยังไงเล่า เชื่อมั่นในอำนาจของพระที่ลูกว่างั้น เองก็เป็นเยาวชนมาก่อนนะเองต้องรู้ว่างั้นทำไมเองไม่เชื่อล่ะ เพราะกลับมาจากอุทัยมาอยู่หนองฉาง มาอยู่หนองฉางอีกคืนนึงเช้าขึ้นหมอใส่ไปเอ็กซเรย์ กลับบ้านได้แล้วนะญาติมานัดคุณมลินโอ้โห ฉันขอบคุณพระอย่าเลย พอหมาส่งเขาที่บ้านแล้วรีบมาขอบคุณพระหน้าแท่นนี่เลยมาขอบคุณพระเอาก็ตังใส่ซองขอบคุณโยกะ ก็ผ่านพ้นไปได้อีกวิกฤตหนึ่ง แล้ววิกฤตต่อไปก็ หลานชาย โอ้ยพระรักฉันเด้อ หลานชายอยู่ๆมาก็ เนี่ยไวๆนี่แน่ แล้วบอกว่าลูกเขยโทรมาแม่ แม่ แม่อยู่ไหน ทำไมแล้ว ไอ้คอปเตอร์มันโดนตำรวจจับเขายึดรถกระบะไว้ที่สถานีนะแม่ อธิษฐานให้ด้วย สั่นมานะฉันก็บอกนั่นแหละเวลาแม่บอกให้มารับพระไม่มา ไม่เชื่อพระ แล้วเวลาแม่บอกว่าเองนะมีลูกแท้งนะแล้วลูกแท้งมันพาเที่ยวพระเก เองก็เถียงแม่ว่ามันเกี่ยวอะไรกันละแม่ว่างั้น เนี่ยเกี่ยวไหมแล้วเนี่ยเกี่ยวไหมเนี่ยว่างั้น แม่ช่วยอธิษฐานให้ด้วยแม่ว่า โอ้โห ฉันก็เอ้ย ไม่ได้พักได้ผ่อนเลยพอจะลืมๆซะหน่อยเอาอีกแล้ว อ้าวพอนั้นก็เอาวิ่งมาขอบคุณพระอีกแล้วมาหาพระอีกแล้ว เรียกพระเมชุตมะเลยนะเพราะลูกเขยโทรมา พระเมชุตมะช่วยเลยเถอะช่วยนายธนานันนะอย่าให้ธนานันติดคุกนะ มาขอบคุณโยกะ พอเย็นลูกเขยโทรมาแม่ ไอ้คอปเตอร์ได้ออกจากสถานีแล้ว โอ้โห ก็ขอบคุณนะก็ผ่านไปอีก เคสหนึ่ง โอ้โหเคสที่เมื่อลอยวันเพ็ญเดือน12นะวันลอยกระทงลูกชายนิคมคุณมะลิง ไปลอยกระทงกลับมาเขาอยู่กรุงเทพโน่นเขาเป็นตีเท่าไรฉันก็ไม่รู้นะ โทรศัพท์มันดังตี 5โทรศัพท์มันดังตี 5ฉันก็เสียบหม้อข้าวเลยเขาตายกันหมู่บ้านเดียวกันจะไปใส่บาตรกับเขา เอ๊ะโทรศัพท์ใครโทรมาแต่เช้ามืดเลย ก็รับโทรศัพท์ อ้าวเบอร์นิคมเนี่ย พอรับฮัลโหล เขาหอมก็ ลูกสะใภ้ว่าแม่ ผมตายแล้วแม่เอ้ยว่างั้นนะแม่นิคมตายแล้วลิ้นจุกปากเลยแม่เขียวหมดทั้งตัวเลยฉันก็ โอ๊ยทำไมชุตมาฉันใหญ่จังจริงช่วยครอบครัวพนมเมืองจันทร์ด้วยบ้านเลขที่34 หมู่ 5นี่ผมอยู่กรุงเทพแล้วนะช่วยเลยเถอะทำไมชุตม ว่างั้น ข้าวหอมข้าวหอม ข้าวหอมก็จ๋า ข้าวหอมเอาพระมาโยเลให้พ่อ พ่อไม่หายใจแล้วย่าลิ้นจุกปากแล้วนั่นแน่เรียกเข้าเรียกท่านเมชุตมะเข้าลูก ได้ได้ได้ว่างี้นะโยเลไปสัก ถึงชั่วโมงหรือเปล่าไม่รู้นะคงจะไม่ถึงนะ โทรมาเนี่ยย่า พ่อหายใจมานิดนึงว่างี้นะ โอ้โหฉันก็เรียกท่านเมชุตมะใหญ่เลยพอหายใจมาแล้วโอ้โหจะฟื้นคืนกลับมาหรือก็คนขาวหรือเขียวหมดแต่ไม่รู้โรคอะไรของเขาแต่เขาเป็นโรคหืดหอบอยู่เด็กก็บอกโยเลเข้าลูกโยเลเข้าเรียกท่านเมชุตมะเข้า เขาก็โยเลแล้วก็เรียกท่านเมชุตมะเขาอาจารย์ใหญ่เป็นผู้หญิงนะเขาก็โยเลไป แม่เขาเรียกรถโรงพยาบาลมา หมอเขาก็มาจับตะแคง ตอนแรกเขานอนหงายอยู่เขาจับตะแคง จับตะแคงแล้วก็ย่าพ่อหายใจ ฮืดขึ้นมาแล้วว่างั้นนั่นแหละเรียกท่านเมชุตมะเขาอยู่ตรงนี้ย่าเขาเรียก โทรรายงานพี่เลี้ยงเลยฉันนะโทรรายงานพี่เลี้ยงเลยบอกช่วยอธิษฐานให้นิคมด้วยว่างั้นตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรว่างั้นยังไม่รู้ว่างั้น โอ้ย สงสัยตายแน่นะลูก ท่านเมชุตมะฉันก็ร้องนะ ร้องไห้ด้วยท่านเมชุตมะช่วยด้วยเถอะ อย่าเพิ่งเอาไปเลยว่างั้น ขอไว้ก่อนเถอะท่านเมชุตมะว่างั้น พอเขาฟื้น บ่าย 2นะ พอ 4 โมงเขาโทรมาเขาบอกว่าเขาลงไปเนี่ยลึก มากเลยได้ยินเสียงแม่เรียกวุ้ย วุ้ยวุ้ยเรียกสองคน บอกกับแม่ก็ท่านเมชุตมะช่วยเรียกแม่เรียกท่านเมชุตมะช่วยจริงๆไอ้หนูว่างั้น ผมเลี้ยวกลับเลยแม่เขาบอกเงี้ย ผมเลี้ยวกลับเลยได้ยินเสียงแม่ไว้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  เรียกผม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  ว่างั้น ก็โยเลโยเลนี่แหละเขาหอมก็นั่งโยเลอยู่นั่นแหละโยเลให้พ่อเรียกพระช่วย แล้วทีนี้ก็ ฉันก็โทรหาเพื่อนบ้านนี้ บอกว่า อันนี้คงก็ตายซะแล้วว่าเงยว่างั้นโทรมาเมื่อตอนตี 5เนี่ยว่างั้น เขาก็คนโน้นโทรคนนี้โทรเดี๋ยวนี้งี้ไม่ต้องไปตามนะโทร คนเพื่อนบ้านในหมู่เขาก็มากันหลายคนมากันเยอะเลยเนี่ย มา พอ 7 โมงบอก หลานโทรมา ย่า พ่อลืมตาได้ แต่พ่อยังพูดไม่ได้ ฉันก็พอหลานพูดอย่างนั้นเนาะพอเพื่อนบ้านมาเขาก็บอกทำใจเถอะว่างั้นเดี๋ยวเพื่อมันจะฟื้นว่างั้น ฉันก็จ้างรถมอเตอร์ไซค์เขามาเลย มาที่ศูนย์เนี่ยมาขอบคุณโยคะเลย กลับไป ลูกสะใภ้บอกแม่มันลุกนั่งได้แล้วว่างั้นมันไม่ตายแล้วมั้งแม่ว่างั้นแต่มันยัง งงอยู่ว่างั้นให้เขาหอมโยเลให้นะ ก็โยเลไปตลอดนั่นแหละก็นั่นแหละต้อง ระดับหนึ่งก็ต้องโยเลกันเยอะๆแล้วก็ ฉันก็ยัง ใจไม่ปกติเลย กว่าจะ วันนั้นได้หลายวันหลายอาทิตย์เลย เพราะว่า ใจมันหล่นไปเลยอ่ะมันจะอยู่มาก็ มาพนันเลยอ่ะ ปาฏิหาริย์เกิดกับครอบครัว ฉันนะ และฉันก็นะ ฉันก็รับพระมาตั้งแต่พ.ศ. 36นะ พอสาขาไทยเราเกิดเนี่ยก็มา ก็มีต้อนรับมีเว้นนอนมาไหว้พระ ทิ้งไม่มาแล้วต้อนรับเว้นนอนก็ไม่มาเบี้ยวงานพระก็เจ็บตัวอยู่เรื่อยๆไงฉันนะ แต่มันเรียกมา 3-4 ปีเนี่ยเข้มแข็งหน่อย ได้นอนมั่งได้โต๊ะต้อนรับมั่งอะไรมั่งก็ดีขึ้นนะชีวิตก็ไม่ลำบากก็ดี ก็ทุกวันนี้ก็เขาฟื้นคืนกลับมาก็ไปทำงานได้แล้วตอนเนี้ยแล้วก็ช่วยอธิษฐานให้นะบอกให้ฉันจะให้มาบวชกับพระที่อ่างที่คงทุนมะลิงช่วยอธิษฐานด้วย ค่ะ แล้วก็ ฉันมันก็เป็น ยังไงเมื่อก่อนนี้ลูกชายคนเล็กก็เรียน สอบเป็นครูได้ สอบเป็นครูได้เขาบอกแม่ไม่ต้องไปไหนนะ แก่แล้วขี่รถข้ามถนนไปถนนมา ไม่ต้องไปอะโยเลโยเลออะไรน่ะ เชื่อลูกเลยเชื่อไหมอยู่มาไม่กี่เดือนนะ พระเอาคืนเลยใช่ไหม พระเอาคืนเลยลูกบอกแม่ ผมไม่เอาแล้วครูจีนน่ะผมไม่เอาแล้ว ผมไม่เป็นแล้วผมจะไปทำไอ้คิงพาวเวอร์ เอาตามใจแล้วไม่ไปก็ไม่ว่าอะไรแล้วว่า ได้แล้วนะได้แล้วอย่าเบี้ยวพระนะเนี่ยตัวอย่างเลยเนี่ย ตัวอย่างเลย หลาย ก็เดี๋ยวนี้ก็โยเล ตลอดเลยนะเมื่อก่อนสามีให้โยเล อย่ามาโยเลกูนะกูไม่เอาหรอกอย่านะ เดี๋ยวนี้ ต้องขอโทษพระด้วย เดี๋ยวนี้รู้จักโยเลแล้วต้องโยเลทุกวันไปโยเลใครเนี่ยดีหมดทุกคนนะฉันนะ โยเลใครหายหมดโยเลจริงๆนะไม่ใช่โยเลแป๊บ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 นะและโยเลนี่ฉันไม่คุยด้วยนะ ฉันไม่คุยเลยอะ จะไปโยเลฉันก็ไปโยเลเนี่ยแล้วสุขภาพฉันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไป เอ็กซเรย์อะ หมอเขาบอกเขาที่ปอดฉันเนี่ยเป็นมันมีจุดดำเท่าเม็ดถั่วเขียวเนี่ย แล้วก็มันจะมีการเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นนะ มันดี ก็ไม่ต้องไปมี ต้องขอโทษเลยนะ ไม่ได้โอ้อวดไม่ต้อง ถึงวันนัดวันนั้นวันนี้อะไรหมอนัด ต้องไปเอายาความดันเบาหวานไขมันอะไรเนี่ย เมีย อยู่บ้านก็ พอเย็นนี่ก็ โยเลไปให้ลูก คนโน้นคนนี้คนนี้คนนั้นโยเลแล้วก็อ่านคำสอนจากอ่านไม่ได้นะ อ่านหนังสือไม่ออกนะอยู่โรงเรียนน่ะ เขาอยู่กัน4 ปีฉันอยู่8 ปีอะ เมื่อก่อนมีโรงเรียนปอดใต้มี4 ชั้นใช่ไหม ฉันอยู่8 ปีอะ ไปดูเหอะ อ่านก็ไม่ออกเขียนชื่อลูกก็ไม่ได้เขียนชื่อพ่อแม่ก็ไม่ได้ พอมารับโยเลมั่งสร้างกุศลมั่งโยเลคนนั้นคนนี้ มันได้อ่ะ จริงๆนะพวกเราช่วยกันทำโยเล สร้างกุศลเยอะๆจริงเลยนะจริงเลย อาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกว่าฉันบางครั้งก็จะไม่ไหวฉันก็เก็บ คำพูดของอาจารย์ไปใช้ก็เรียกซักผ้าฉันก็อธิษฐานเรียกท่านเมชุสมะด้วยฉันก็เอายังไงนะฉันอยู่คนเดียวฉันไม่รู้จะพูดกับใครอ่ะ ฉันก็พูดกับพระนั่นแหละฉันก็พูดเรียกท่านเมชุสมะ ตลอดเลยฉัน มาก็ตั้งแต่บ้านก็ถึงนี่เนี่ย เดินให้เดินทางถึงจุดหมายปลายทางนะ ให้เดินทางปลอดภัย ค่ะ ก็ ปฏิบัติกันเยอะๆเนาะ แล้วก็มารับเวรนอนมาโต๊ะต้อนรับมาไหว้พระกันเนาะ พระมีจริงโยเลเยอะๆแล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณบารมีแห่งองค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรท่านเมชุสมะ จะขอปฏิทานไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณแม่ครัวนะอาหารอร่อยมาก ค่ะขอบคุณค่ะ
คำกล่าวของท่านประ